เจ็บเจ้าบ่ท่านเห็นกระดูกเล่งใส่เล่งใส่เด้อ ดูอ่อนยอมบ่ได้ เออน้องบ่ได้เบิ่งนะมันอยู่
อู้สดๆเลยนะพี่น้องเลย
นี่
อืม
เลยครับถ้ามักเปรี้ยวเติมนี่ด้วยครับอาจารย์เปรี้ยวพักกับ
อืม เอาเบี้ยว
ครับ <laughs> ไม่ใช่เติมในนี้
เอา
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ
โอ้ย
เมื่อนี้ครับ
นี่คือมานอนเล่นอยู่นี่นี่แต่ทิ้ง
มี เมนูจวดอีกแล้วครับผมเลือดแปลงอีกแล้ววันนี้ครับผม
เคลียร์เร็วนี่ เอามันเปิดมาทำลายด้วย
เอา เย็นด้วย
โอ้ย
เออ
เอาแต่ทิ้งแก้ข้าวจากบาทดูนี่
เอาไป ยังเหลืออยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้กว่าว้าเดี๋ยวนี้มันคือเหลือที่กล้าเหลือ
กล้าเหลือ
อาตุกตา อาตุกตาบอกว่าเอาไปแก้เด้อเพื่อนว่า
เออแล้วมันจะเอาไหม
บ้านนี้ยังเห็นเลย
โอเคครับผมมีเมนูเลือดแปลงแซ่บๆอีกแล้วบาดนี้
ต้องคือเอาเลือดมาแช่เย็นวะ
โอ้
ตอนเที่ยงครับผม
ต้อง
กับอุ้ยซอบครับผมพี่คาน
อย่าเอาเลือดมาแช่เย็น
สามชั้นนู่นนี่เนาะ
ฮะ
อย่ามาแช่
มันมันสีมันสีดำมันบ่โอ้
มันสีดำ ปะปะไว้ทางนอกรถมันบ่ค่อยนั่นหลาย
เออเออ นี่ครับ
มัน มันสีดำเร็ว
เลือดแปลงหมูสดๆครับผมนี่
ว้าสีสันสดใสขนาดเลย
โอ้ยคักคักคัก
ไปเก็บผักเลยยัง
เอาพักยังเนี่ย
เหลือ
อยู่สวนบ่
อยู่สวนเลยผักแพรวเลยผักแพรวผัก สะเงียงแก้วเลย
โอ้
เต็มสวนอยู่
โอ้ยบ่ไปแล้วเว้ยเพราะว่ายัน
เดี๋ยวไป
มันเป็นเจ้าของอยู่
ไปซื้อผักหอมก่อนไอ้ข้านเอาอย่างไหนกระเทียมเจียวถั่วขว
กระเทียมเจียวซั่วขัว
โอเคเดี๋ยวย่างย่างไปซื้อของก่อน
ซอย ตับอย่าเพิ่งซอยมึงไปซอยเนื้อซะก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่ครับหลังจาก
มันสิมดปะปะหน้า
เครื่องในหมูสามสั้นมีอย่างข้าวต้มต้มน้ำเปล่าเด้อครับบ่ต้องใส่เครื่องปรุงอย่างครับเดี๋ยวจะเอามาซอยครับคือเก่าครับสูตรเลือดแปลงเฮา
ใช่
เฮ้ยถอดง่ายเลย
ว้าโอเค
ว่างไว้ในเตียงเลยแล้วจังล่างหรอกอันนี้
นี่ครับ มาวันนี้ขั้นตอนการปรุงครับหลังจากที่ซอยแล้วเนาะครับนี่
มาขัวมาขัว
ข้าวคั่วมักพริกผงชูรส น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเลือดเค็มแล้ว
เลือดบ่พอบอกเด้อ
<laughs>
เอาข้าง
เอ่อถ้วยนะถ้วยก็ได้
เอาถ้วยมารวดเลย
ถ้วยถ้วยอืม
มันอันมันใหญ่โพด
เลือดหมูเฮากับสดๆครับผม
เอาจุดตั้งมา
อูมามิ
ต้อง
โอ้นกเจ้า
คิดตามสูตร
<laughs> ตามสูตรครับตามสูตร คือเอาเห็ดกินกันประจำแล้วครับเลือดแปลง เลือดแปลงหมูเลือดแปลงนครพนมครับ เครื่องที่ซุกหมดทุกอย่างครับผมพวกตับพวกเนื้อ เครื่องในหนังครับผมซุกหมดทุกอย่าง แต่เลือดนี่สิเป็นเลือดสดครับผมครับ
กระเทียมเจียวจังหน่อย
กระเทียมเจียวลงไปหอมๆ
น้ำมันแข็งเลยเนาะ
ทางบ้านทางบ้านเจ้าท่าสี ให้มาสีนี่สีดิน
หอม ชี้เด่นชี้เด่น
สีดิน
น้ำซุปฮะเฮาเวลาต้มนี่บอกเลยว่าจะบ่ต้องใส่หยังครับ ใส่แต่ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับผมใส่แต่ตะไคร้กับใบมะกรูดพอให้มันมีกลิ่นหอมของสมุนไพร เลือดเพราะว่าเลือดหมูมันเป็นเลือดเข้มเลือดเขาตีมาจากเคียงหมูไว้แล้วครับผมที่หลายคนถามมาว่า ได้ปรุงเลือดอยู่บ่บ่ได้ปรุงครับเพราะว่าเลือดเขาเจ้าตีเข้มมาจาก ผมก็ซื้อมาจากเคียงหมูนะครับบ่ได้ตีเอง ก่อนที่เพิ่นสิเชือดหมูเพิ่นก็สิเอาเกลือกำหนึ่งครับผมกำจางๆนี่ในกะละมังแล้วก็เชือดหมูลงไปเลยครับผม ตีมาจากเคียง นี่ครับเป็นเลือดสดๆ
ใส่จานบ่
อุ้ยไอ้ข้าใส่จานใหญ่ให้ก่อนจานหนึ่งนะจานใหญ่ๆเออโชว์สวยๆโอ้ยเลือด อ๋อคักขนาดมึงคุณนะ
มีบ่
อืมนี่ละ โอ้ยเลือดสดๆนี่ครับ อุ้ย จานแรกจานแรก วิธีเห็ดเอาแบบ เงาๆกันไปเลยครับผม คนนี้ก็ซอยจุครับผมนี่ซอยจุใส่เจียว โอเคอุ้ยเครื่องแน่นๆผักสดๆจากสวนพีคาน
เฮ้ย
<laughs>
ทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> โอ้ยเห็นว่าโอ้ยส่วน
เอ อ
<laughs> เลือดแปลงนี่ครบนี่ว่า
ครับวิธีการตวงเลือดครับผมนี่
อืม
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
อัตราส่วนหนึ่งต่อสองคือเก่าไว้ครับ
ครับหนึ่งต่อสองอันนี้สี่ก็เป็นแปด
เออน้ำซุป
หนึ่ง
น้ำซุป
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด
เอาสองหนึ่ง สองหนึ่งเลือดเลือดหนึ่งน้ำต้องสองครับผมเลือดหนึ่งน้ำสอง
ดี
โอเค อืม เนี่ยครับ
เอาถ่วมๆจักหน่อยมันจะ
เออสวยงาม
จะคักเห็นไหม
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
กะประมาณเอา
อ่า
แต่ตอนนี้ประมาณสี่สี่ขั้นจองน้อยมันจองน้อยขั้นจองใหญ่จะเป็นสอง
อ่า อ่าอ่า
มันอยู่น้ำจองเขา
อ่า
รุ่นจองรุ่นน้อยเขาต้องเป็นสี่ที่จริงมันจองจองใหญ่จะเป็นสองพอดี
อ่าโอเคครับผม
อันนี้ยังจะจักบ่หรือสิจะเลย
เดี๋ยวให้มันแข็งก่อนจังใส่เว้ย
จังหน่อยก็ได้เว้ย ใกล้แล้วเลยคุยกันมันจะแข่งแล้วเนี่ยคอยเบิ่งเลยเนี่ย
เออ คุยคุยคุยกันไปกันมานี่ได้เลย
เอาดิ
บ่บ่พูดถึง
จังหน่อย
แข่งแล้วเว้ยใส่เลย
ถ้า ถ้าเขาบ่เคลื่อนเขาสิเขาสิแตะใส่นะว่า
ใส่เลยใส่เลย เออแตะใส่เลย
เออ
ได้แล้วนี่
ถ้าตักมันสิแตะกันนะป้าหน้ามัน
แข่งแล้วนี่อันนี้ฮะ
บ่บ่ต้องใส่หลายเด้ออุ้ยเด้อ
เออ
เออ
เออโอเคไป
เจดมาเลือดแปลง
ตัวดินเลยจ้ะ
อ่า
เออ
ตามน้อย
อามาแม่เลือดแปลง มีคนหลักเบียร์เจ้า <laughs> นี่ถ้าใส่ เอ้ย
แข็งแล้วเด้
ฮะเบิ่งดูนะ
นี่แข็งเลยเด้ยังบ่ทันเลย
อ๋ อ คุยทันทีใดบ่คุณนะเห็นบ่ดึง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 เลยนี่
จังหน่อยจังหน่อยพอจังหน่อยก็ได้ให้มัน
อืม ใส่การเลยเตรียมเจียวเลยจังน้อย
แล้ว แล้วแต่คนมัก
ปาดปาดมะนาวมามานี่
สูงหลายพุ่งออก
เออ
ผมมันเป็นสูตรไหน
โอ้สูตรจากทางร้านโอ้ลูกโดดบ่มี
บ้าไปโดดจำได้พี่
ปอโดดแดงเลยวันนี้หมักนาวหมักนาวหมักนาวให้ครับ
เจ้า
โอ้ย
โดดปานนั้นหั่นครึ่งเลย หั่นครึ่ง
เพื่อเฮาไอ้แต่งจานแล้วนี่เลือดแปลงแข็งแล้วนี่ เออ โอ้ยคัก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  เอ้ยว่านี่ เอาลูกโดดลูกโดดจึ๊ดจึ๊ดใจว่าที่นี่ อืมคักคักคักครับผม
ผักสวนครัวรั้ว
เบิ่งครับ
โอเค
กินได้
แข็งเป๊กนี่ครับแข็งเป๊กเอียงจานได้แล้วนี่
เห็นที่ว่าฮะ เดี๋ยวเนี่ย
เอียงจานได้แล้วในการ มาทาน อืมเดี๋ยวพี่คานจัดจานนะจะมาซิมน้ำกันครับผมมาที่นี่
ไปหัวเสือกับมาเนาะ
เบิ่งเลย
โอ้ยครบเนาะ
มาที่สวนเนี่ยเอามาอุ้ยอุ้ยยิบมาเมื่อกี้เนี่ย
คัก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 พริกสวนวะนี่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพริกสวนไว้แจนี่ก่อนพริกสวนนี่
เม็ดละคำพอดีเลย
แมนโอ้ยคักคักคัก นี่ว่า นี่ใส่ห้อมนี่ นี่
อ่าผักชะแยงเกี่ยวกันไปได้ได้บ่ต้นละสิบบาท
แดง แดงแดงเดือดไปเลย
เอาลงไว้ต้นละสามต้นฮุบบาทเดียวเลย
โอ้พัก พักพักหูเสือ
ผักสวนผักสวนได้นี่
อือหือ
ว่าใส่
เอาใส่ลงไปบ่านี้
เพื่อเพื่อเลือดแปลงมีแต่ว่ามีอยู่บ่บ้านบตามีอยู่บ่ไปได้ได้บ่
เออปลูกเองเลยเออ
ปลูกเองเลยบ่แม่นแล้ว
เอามานี่มาซิมกันครับผมมาที่นี่ เชฟคานครับบายครับผม
แน่นอนเลย
อุ้ยแม่อุ้ย
อัน อันนั้นดี
หึ
น้ำปลาน้ำปลามาแล้วบ่
น้ำปลาดิไปเติมเนี่ย อืม เอา หามาพี่ไปไปอุ้ยมา
เราได้เจนี่เด้อ
พี่พี่ข้างพี่อุ้ยพี่
เจนี่เด้อใส่มังนาวเด้อ
อืม ใครมักรสใดปรุงตื่มเอาครับผมวันนี้แต่ต้องซิมก่อนว่าเข้มหรือจืดหรือจางแต่เลือดนี่เขาตีเข้มมากอยู่แล้วครับผมนี่
เอาบังนุ้ยเป็นไงแข็งอยู่บ่
อืม
เพิ่งกินกาแฟได้เรื่องหรือว่าเขา
แล้วได้การแล้วได้การแล้ว
อ่า
อืม
โอ้นี่จังหน่วยหรอก
ไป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  คัดสู้คัดสู้
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่โพด
เออ
เอาเข้ามุมนี้
ก๊อฟมาไหมก๊อฟ
ตรงกลางเลย
บายก่อนเลยวะ เอออือหือ สุดยอดครับผม สดเลือดสดสด อุ้ยลูกโดด แสบแสบแสบ ครับเลือดแปลง
แล้วมากินเลือดให้ดูหน่อย
นครพนมครับ กินย่ำใดแซ่บย่ำนั้นใส่หมักนาวใส่แจได้แจนี่บ่ อืมลูกโดดน้ำแน่
อุ้ย มันรสชาติเป็นอะไร
อืม
อันพักเมื่อกี้นี่
อืม
รสชาติ ยังบอกว่าถือยังบ่ทันได้อันนั้น
ใบหูเสือตามครับ อืม แซ่บ
อ่า
มามา
อ่า
เหนือครับ
โดดบัวเจ้า
จวด
เจ้าพื้น
เห็นแล้วโดดท่อนหู
ออกหูแล้ว
เนาะ
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามาเลยไหมเขาทายทายขางกิน
น้ำปลาจักหน่อย
ว้าเกือบใส่ขวดใหญ่ ตายละ
หมักนาวจักหน่อยครับผม
เอ้าอุ้ย
นี่ อืมเห็ด ในการในการพี่คานเห็ดตื่มเลย อืม สุดยอด
บีบมังดาวถั่วอยู่บอกคือบ่ถึงสองเจ
บ่บ่บ่ได้ขวดนะ บีบใส่มันน่ะ
อืม
โอ้ยหมักพริกโลไหม
โอ้
โอ้ยหมักพริกโล
เดี๋ยวก่อน
เจอแป๊บเดียวเลยวิ่งโลใช่เลย
โอ้ ยหมักพริกโล
จวดจวดเป็นจวด
ล่าหมักพริกโลบ่เห็นบิดบิดกันอยู่หั่นน่ะ ซอยใส่ซะมาแล้ว บีบมังนาวใส่ดอกบ่แต่จวดใส่มันฮะ
บีบแล้วบีบแล้วด้วย
บ๊อบก็บีบใส่ลูกมะนาวนี่ อืม
มังนาวบ่ได้ได้
อืม
ใส่หลายก็แล้วมันสมละพอดีมาเหมาะ
อื มนี่ละ
ปลูกไว้หมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เออโอ้ย ในการละ
ลงใจแป๊บหูเสือแล้วมัน
แซ่บแซ่บ
เต็มกำก่อนเฮ้ยเนาะบ่ได้ปิดมาหลาย
เพี้ยตัวนี้
อืม อืม เฮ้ยมาละมาละ
นึกว่าปลาเด็ก
มาละ
เพี้ย
ไปครับ
น้องนี่ เพี้ยเลยนี่ เพี้ยครับคอย โอ้นึกว่าปลาเด็ก
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
โอ้ย
อืมเพี้ย ต้มไว้มือนะ มือจุเนื้อ
เพี้ย
เขามีเนื้อต้มต้มเอานี่เป็นน้ำต้มเลย
เพี้ยเพี้ย จริง
บ่ต้องเททิ้งเดี๋ยวเขา
โอ้เดี๋ยวกัน เชฟคานไม่มีผิดหวัง อืม
เที่ยวมันเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ชาลีมาชิมอีกได้หนิเลือดแปลงเนี่ย <laughs> เออก็ใส่นี้น้ำเนี่ยใส่น้ำ อืม
แซ่บเลยเดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
จะไปขยายพันธุ์ผักแพรวไว้ก่อนมันเริ่มใหญ่แล้วมันยาวแล้วนะ บิดๆออกมาเสียบเสียบเลยก่อน ผักอีตู้ก็ได้ขายเป็นร้อยไปแล้วผักอีตู้ <laughs> ในการอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน เอา ชิมกันเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ต้อนรับอาจารย์ชาลีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมมาชิมเลือดแปลงกับเฮามันไทบ้านนี่ครับนี่อืม อาจารย์ลองลองชิมมึงดูเคยกินอยู่ใส่อยู่บ่ครับ
ครับ ก็ก็กินตามร้านอาหารทั่วไปนะครับ แต่วันนี้ก็มากินฝีมือ
อ๋อ ครับ
น้องต้องนะครับ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บอกว่าเลือด
เลือดเลือดหมูเลือดหมู
หนึ่ง หนึ่งนาทีแข็งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมนี่โอเค
นี่นะอืมผมนี่
เออ
ผมนี่หลายนาทีไม่แข็งเลย
ลองชิม original มึงก่อน
ตัดตัดออกนะครับตอนตอนนี้ตัดออก อ่าโอเคครับ เอาสดๆเลยนะพี่น้องเลย
นี่
อืม
เลยครับทามักเปรี้ยวเติมนี่ด้วยครับอาจารย์เปรี้ยวพักครับ
อืม เปรี้ยว
ครับ <laughs> ไม่ใช่เติมในนี้
เอา
<laughs> นี่ครับ
ครับผม
ผักเพิกแก้มเอา
อืม
กำลังตำส้มตำครับย่างหมู กินกันเรื่อยๆนั่งเล่นบรรยากาศร่มเย็นๆครับ
หน้าหนาวนะครับหน้าหนาว
หนาหนาวผมมักอากาศแบบนี้นี่สิเปิดพัดลมด้วยซ้ำเลยนี่
<laughs>
<laughs> นี่ครับแซ่บๆนะครับอาจารย์
อ่ะมาอีกคำหนึ่งเด้อ
นี่
พี่น้องเอ้ย
จวดเข้าไป
อืม
เฮ้ย แก้ว โอเคครับเดี๋ยวชิมกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมีหลายเมนูออกมาเสริมครับผม
โอเคครับ
หมูกระทะตลอด
อ้าวตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับผม อ่า ก๊อฟแซ่บบ่ซาบูน้องเฮ้ยหมูกระทะหมูกระทะลืมลืมลืมหมูกระทะ
แค้นไปกินชาบู
เฮ้ยล่ะสีมึงอย่าเว่าสีหมูมึงอย่าเว่าสีหมู
อย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อืม มาแม่ปากกาย อ้าว นี่แม่ โอ้หนาใสเลยว่ะที่นี่
ใส่ใส่ มันอยู่ใส่
เน็ตเน็ตอย่าเก็บทรง <laughs> เฮ้ยเอาไว้เห็นเมนูมืออื่นมีเรื่องอ่ะ
ก็มีเรื่องแล้ว
เออ ถ้าเบิกเมนูแบบผัดสปาเกตตี้ขี้เพี้ย ฟังไป เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
จักจะไปยังวะ
เซ ทำมาที่บ้านเก็บทรงดู
เก็บแล้ว
เก็บสตือเนี่ยมึงอ่ะ
ยกล้ออะไร